โอ้โห ออกดอกแล้วครับพี่น้อง ลีลาวดีหนามนะหรือว่ามาดากัสการ์ปาล์ม นะก็ถือว่าเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งที่ มีลักษณะที่โดดเด่นสวยงามดูฮะลำต้นเขาเป็นหนามแบบนี้ อืม วันนี้เราได้เห็นดอกแล้วดอกก็เหมือนดอกลีลาวดีฮะแต่ว่ามันจะออกเป็นเกลียวบิดนะนี่ฮะ ก็ดูแปลกตามกันฮะก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ ก็ลำต้นก็เป็นไม้อวบน้ำนะก็เหมือน ไม้ทะเลทรายต่างๆฮะนะ ก็เป็นไม้ไปจากฝั่งของมาดากัสการ์นะฮะ นี่ฮะ ปลูกประดับสวยงามเลยนะ วันนี้ก็เอาดอกมาให้ชมกันนะฮะ พอน้าเล็กเคยถ่ายต้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นยังไม่ออกดอก แต่ตอนนี้ออกดอกแล้วเนี่ยดอกสวยๆแบบนี้ ก็เป็น ช่อเหมือนกับลีลาวดีทั่วไปนั่นแหละนะ แต่ว่า เนี่ยตอนนี้เริ่มโรยไปแล้วเนี่ย สวยๆน่ารักแบบนี้ก็เก็บมาฝากกันนะฮะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ